หัวข้อนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันถึงการเริ่มระบบ การเริ่มระบบเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะเรื่องของการเริ่มระบบการตั้งค่าต่างๆนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกในการใช้งานเลย เราลองมาดูหัวข้อที่หนึ่ง การตั้งค่าเริ่มต้นต่างๆนะคะ หนึ่งเลยคือการกำหนดรายละเอียดกิจการนะคะะลองคลิกเข้าไป อันนี้ก็คือถ้าบริษัทของเราชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะ มีภาษาอังกฤษไหมให้ใส่ลงไปได้เลยเบอร์โทรศัพท์ นิติบุคคลนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ตามข้อมูลของบริษัทเราตามหนังสือรับรองก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเป็นสำนักงานใหญ่ให้เราใส่ศูนย์นะคะ จากนั้นเวลาพิมพ์เสร็จทุกครั้งอย่าลืมกดเซฟนะคะ กดเซฟลงไป แต่ว่าเวลาการแก้ไขเนี่ยจะกดแก้ไขตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะดับเบิลคลิก ที่ ตัวบรรทัดนี้เลยก็ได้คลิกลงไปนะคะ อันนี้คือการกำหนดเริ่มระบบรายละเอียดของกิจการครั้งแรกนะคะ ไปที่รายละเอียดกิจการนะคะ ข้อหนึ่ง ส่วนข้อสองเนี่ยเป็นเรื่องทั่วไป เรื่องทั่วไปก็คือจะบอกว่าของเราเนี่ยจะเป็น เป็นพุทธศักราชหรือเป็นคริสต์ศักราช เวลาลงท้ายอาจจะเป็น สองห้าหกสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะ ให้เราเลือกใช้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้เนาะ อ่ะ ข้อสอง อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าของใครเป็นขนส่งนะคะ หรือเป็นกิจการที่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ใส่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะอ่ะ ประเภทราคาขายก็ใส่เป็นแบบสองแยกแวตไปก่อนตามปกติของเขานะคะ N นี่ก็คือสำหรับ การเฉลี่ยภาษีซื้อนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีการเฉลี่ยภาษีซื้อเราก็ใส่ N ไว้ตามปกติ นะคะ ตรงนี้ปกติก็จะไม่แก้อะไรนอกจากว่าเราจะเป็นกิจการที่ได้รับการยกเว้นแวตเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้จาก เจ็ด ให้เป็น ศูนย์ แล้วก็กด save นะคะกด save เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ ถ้าเราแก้เป็น เจ็ด ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็กด save นะคะ อ่ะ ส่วนเรื่องระบบนะคะ ในเรื่องของอันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ตัวระบบสินค้าคงเหลือ ลองเข้าไปดูข้อหนึ่งรายละเอียดทั่วไปนะคะ รายละเอียดทั่วไปของระบบสินค้าคงเหลือเนี่ย คือที่ใช้ประจำนะคะ จะมีข้อหนึ่ง รูปแบบของรหัสตรงเนี้ย ถ้าของเราเนี่ย เดิมของใครเป็น Express นะอาจจะขึ้นด้วยต้นด้วย เก้าเก้า ขีดนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจ อันนี้เวลาที่เราอะกำหนด รหัสสินค้ารายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเปิดคู่ให้ดู อ่ะ เนี่ย ถ้าสมมติเราใส่ตัวเลขว่า เก้าเก้า แล้วก็ขีด ฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยมีการกำหนดสินค้าที่รายละเอียดสินค้าของเรานะคะ เข้าไปใหม่ นะคะเราจะขึ้นต้นได้แต่ตัวเลขเราจะไม่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรแบบนี้ขึ้นต้นไม่ได้นะคะฉะนั้นถ้าเราอยากแบบใช้ได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ใช้ได้ทั้งตัวอักษรให้เราใส่เครื่องหมายตกใจไว้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเซฟกดตกลงนะคะทีนี้เวลาที่เราเนี่ย เปิดบิลใบกำกับภาษีเนี่ยมันจะให้เราหาจากตามรหัสหรือจากชื่อก็ได้นะคะเดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ให้ดูก็ได้นะคะสมมติเราจะ ขายสินค้าก็ไปที่ขายเนาะ ขอโทษค่ะ ปิดไว้ก่อนอ้าว เดี๋ยวนะ เริ่มระบบใหม่สินค้าคงเหลือนะแล้วข้อข้อหนึ่งนะ หนึ่งสามหนึ่งนะคะหนึ่งสามหนึ่ง การค้นหารหัสจาก คีย์ค่าใช้จ่าย ตรงนี้ เอ้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันจะขึ้น ถ้าสมมติเราเพิ่มเข้าไปใหม่ ขออนุญาตเปลี่ยนห้องนะคะขออนุญาตเปลี่ยนห้องไปอยู่ห้องนี้แล้วกันเนาะไปอยู่ห้องนี้อ่ะห้องที่มี ข้อมูลนะคะอ่ะ เริ่มระบบ กำหนดค่าเริ่มต้นนะข้อสามแล้วก็ข้อหนึ่งนะคะ หนึ่งสามหนึ่งเรื่องทั่วไป อ่ะ ตอนที่เราเลือกคีย์ รหัสค่าใช้จ่ายของเราอันนี้เข้าไปที่หน้าต่างนี้นะคะซื้อแล้วก็ซื้อเชื่อตรงนี้ ตรงที่เรา double click รายการสินค้านะคะ มีอันไหนยังไม่ได้จ่ายมั่งมันจะให้เราแก้นะ อ่ะ ขออนุญาตเพิ่มเข้าไปแล้วกันเนาะ เลือกใครสักคนหนึ่งไปก็ได้อ่ะเนี่ยมันจะให้เราหาจากรหัสกับชื่อ เห็นสีเขียวตรงนี้ไหมคะ ถ้าเราเลือกสีเขียวมาอยู่รหัสมันจะมารหัสแต่พื้นฐานของมันเลยเนี่ยถ้าเรากำหนดไว้ว่าให้ตรงเนี้ย หาจากรหัส ตรงที่กำหนดรหัสสีเขียวมันจะวิ่งมาที่สีเขียวก่อนแต่ถ้าเราหาจากชื่อตรงรายละเอียดสีเขียวเข้มตรงเนี้ยมันก็จะมาอยู่ตรงที่สีเขียวเข้มก่อนเลยนะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปแก้อะไรนะคะไม่ต้องไปแก้อะไร อ่ะอีกอันนึงการบันทึกบัญชีสินค้าของเราจะเป็นแบบ periodic นะคะเราจะไม่เราจะไม่ใช้ perpetual เพราะว่าการใช้ perpetual เนี่ยมันจะคิดต้นทุนบันทึกต้นทุนทุกครั้งที่เราเนี่ยมีการซื้อขายนะคะเราจะไม่ใช้วิธีนี้เราจะใช้ periodic อ่ะจากนั้นเนี่ยข้อเก้า อ่าขออนุญาต มาที่ข้อห้าก่อนแล้วกันนะข้ามข้อไปนิดนึงอ่ะ ทศนิยมของสินค้าสองหลักก็คือเวลาที่เราเนี่ย เอ่อเลือกรหัสสินค้าขึ้นมานะคะเลือกรหัสสินค้าขึ้นมา ตรงนี้มันจะโชว์แค่สองหลัก แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้เป็นสามหลัก ตอนที่เราปริ้นรายงานตรงนี้มันจะกลายเป็นสามหลัก นี่คือราคาของสินค้านะคะ ราคาของสินค้า อยู่ตรงนี้นะคะ เชื่อมกัน ทศนิยมของจำนวนสินค้าก็คือตรงนี้หนึ่ง ก็คือหนึ่ง แต่ถ้าเราเลือกสอง ตรงนี้ชุดก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะอ่ะถ้าเราไม่ได้สนใจกับจุดตรงนี้เท่าไหร่ของจำนวนเราก็ปิดลงไปไม่ต้องแก้ไขนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือข้อเก้า ถ้าสมมติว่าเวลาเราทำสต็อกใน Express เนี่ย ถ้ามีการ ขายสินค้าออกไป แล้วของยังไม่มีเนี่ย ถ้าเราใส่ Y เนี่ยก็คือมันก็จะยอมให้ระบบเนี่ยเปิดบิลขายได้ แต่ถ้าเราใส่ N เนี่ย ความหมายคือถ้าไม่มีการขายถ้าไม่มีสินค้าในสต็อก ห้ามเปิดบิลขายนะคะ ก็คือไม่ยอมให้สินค้าติดลบนั่นเอง หลักๆเราจะใช้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ข้อสิบจะเป็นการแบบให้ระดับผู้มีอนุมัติระดับอะไรที่สามารถอนุมัติการติดลบของสินค้าคงเหลือได้นะคะ จากนั้นแก้เสร็จแล้วก็กดเซฟเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือการเริ่มระบบกำหนดค่าเริ่มต้นระบบของรายละเอียดทั่วไปนะคะ ข้อสอง กลุ่มของสินค้า กลุ่มของสินค้าเนี่ย อันนี้คือตามโจทย์ของเราเนาะ โจทย์ของเราเนี่ย ถ้าใครยังไม่เห็นโจทย์นะ อาจจะดูที่โจทย์ก่อนก็ได้นะคะ เราจะมีสามกลุ่ม คือสินค้าเวลาเราทำสต็อกเนี่ย มันจะต้องมีการจัดกลุ่ม เช่น ยางนะคะ ล้อแม็ก หรืองานบริการนะคะ หรือใครทำเกี่ยวกับขนมอย่างเงี้ย ก็ต้องมีแบบของแห้ง หรือว่าของสด หรือว่าเป็นกลุ่มแป้ง กลุ่มเครื่องปรุง อะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถจัดกลุ่มของสินค้าคงเหลือได้ วิธีการก็คือก็สร้างรหัสกลุ่มขึ้นมาใหม่ จากนั้นนะคะ วิธีการสร้างก็กดสร้างเนาะ แล้วใส่กลุ่ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใส่ยางรถยนต์นะคะ เลือกแบบไฟโฟนะคะ เข้าก่อนออกก่อน แล้วก็ผูกรหัสสินค้าเนี่ยตามตัวอย่างพื้นฐานที่เขามีให้ Express จะมีพื้นฐานอันนี้ให้เรานะ เราก็ผูกตามตัวอย่างเลยนะคะ วิธีการผูกเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เรากำหนดค่าเริ่มต้นกันเนี่ย เดี๋ยวพี่อังจะสอนตรงนี้ลึกๆทีหนึ่งนะคะ กดปิดไปก่อน อันนี้หมดแล้วเนาะ เรื่องของการเริ่มระบบของสินค้า อันนี้จะเป็นการเริ่มระบบนะคะของ วิธีการทั้งรับแล้วก็จ่ายนะคะอ่ะลองคลิกเข้าไปดูก็ได้เนี่ยอันนี้ก็คือ Express เนี่ยจะกำหนดมาให้เราตั้งอัตโนมัติอยู่แล้วว่า ฝั่งขายเนี่ยจะค้นหาจากตามชื่อหรือจากตามรหัสนะคะถ้าเราอยากหาจากตามรหัสเป็นหลักเราก็เลือกรหัสแล้วเราก็กดเซฟกดตกลง นะคะส่วนตรงนี้ภาระภาษีขายเนี่ยเราอยากให้เลือกเป็นแบบเกณฑ์สิทธิ์เกินเงินสดหรือเลือกได้เราก็เลือกตรงนี้แต่ปกติเราก็จะไม่ค่อยไปแก้ไขอะไรเพราะว่าเหมือน Express เนี่ยเขาจะตั้งมาให้เราอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการเริ่มระบบตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าคงเหลือนะคะเอ่อหรือว่าขายหรือว่าซื้อแล้วก็เจ้าหนี้นะคะ จะอยู่ที่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือการระบบการเงินและธนาคารพวกนี้ Express เขาก็จะมีแบบมีฐานมาให้เราอยู่แล้วนะคะคือการเริ่มระบบบางอย่างเราก็ไม่ต้องแก้แต่บางอย่างเราก็แก้ได้นะคะอีกอันนึงข้อแปดนะจะเป็นเรื่องของ ระบบทรัพย์สิน นะขออนุญาตคลิกเข้าไปดูระบบบัญชีนิดนึงเนี่ย พวกนี้รหัสกลุ่มอะไรพวกนี้นะคะ Express เขามีพื้นฐานให้เราอยู่แล้วเวลาการจ่ายเงินสดย่อยอะไรพวกนี้ฐานเราจะสามารถเพิ่มเข้าไปเองได้เนาะแต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะคะอ่ะกลับมาที่ข้อหนึ่งเหมือนเดิมเรื่องระบบทรัพย์สินระบบทรัพย์สินข้อหนึ่งรายละเอียดทั่วไปนะคะอ่ะ เขาจะบอกเลยว่ารูปแบบของรหัสเนี่ยเป็นแบบไหนอยากให้ขึ้นต้นด้วยอะไรคิดค่าเสื่อมทันทีไหมคิดรายเดือนหรือรายปีสามารถกำหนดได้เลยนะคะนี่ รายเดือนก็คือสำหรับคนที่ทำงบกำไรขาดทุนรายเดือน Express จะบันทึก ค่าเสื่อมให้ทุกเดือนแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสำนักงานบัญชีไม่ได้ทำงบรายเดือนอาจจะคิดค่าเสื่อมรายเดือนขอโทษอาจจะคิดค่าเสื่อมรายปีก็ได้นะคะแล้วก็ปิดไป ยังอยู่ที่เริ่มระบบนะคะ ะระบบทรัพย์สินแล้วก็ข้อสองกลุ่มบัญชีกลุ่มบัญชีของทรัพย์สินเนี่ยเดิมคือ Express เขาก็จะมีพื้นฐานให้สังเกตไหมคะเขาจะผูกมาให้เราอยู่แล้วว่า ยานพาหนะก็บัญชีทรัพย์สินคือชื่อยานพาหนะ บัญชีค่าเสื่อมคือค่าเสื่อมราคายานพาหนะ บัญชีค่าเสื่อมสะสมคือค่าเสื่อมราคาสะสมยานพาหนะเห็นไหมคะเขาจะใช้ตัวเลขข้างหลังเหมือนกันเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบแล้วก็การเลือกรหัสขึ้นมาเวลาที่จะบันทึกบัญชีนะคะสำหรับรายการใดที่ไม่มีในนี้สามารถเพิ่มได้ นะคะอันนี้มียานพาหนะมีคอมพิวเตอร์เครื่องจักรอุปกรณ์แล้วก็อาคารเครื่องมืออุปกรณ์นะคะ เขาจะมีพื้นฐานให้เราอยู่แล้วถ้าไม่มีเราก็ผูกเองได้แต่เราต้องรู้วิธีการผูกว่าผูกยังไงให้ถูกต้องนะคะก็ดูจากตามตัวอย่างของเก่าก็ได้นะคะเห็นไหมคะเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือนะคะอ่ะกดปิดไป จบในเรื่องของการเริ่มระบบตรงนี้นะคะ ในการเริ่มต้นค่าต่างๆสำหรับข้อสองการเริ่มต้นค่าข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดอย่างเช่นคลังสินค้าอย่างเงี้ยเราอาจจะมีหลายคลังนะเดี๋ยวชี้ให้ดูใหม่แล้วกันนะคะ เริ่มระบบตารางข้อมูลแล้วก็คลังนะคะเช่นสมมติว่าเดิมมีสำนักงานใหญ่มีขายเราอยากจะมีคลังที่สามเช่นสมมติว่าเรามีคลังที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรเงี้ยเราก็เพิ่มคลังลงไปได้นะคะหรือแบบมีมีคลังหน้าร้านคลังสินค้าตัวอย่างอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มคลังตรงนี้ลงไปได้นะคะวิธีการเพิ่มของ Express ก็ไม่ยากเลยคลิกที่ตรงนี้แล้วก็กดกระดาษสีขาวก็เพิ่มให้เราได้แล้วนะคะว่าเป็นการเพิ่มคลังสินค้านั่นเองอ่ะยังอยู่ที่เริ่มระบบนะพวกนี้เหมือนกันรายละเอียดต่างๆสามารถเพิ่มเข้าไปได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีพื้นให้เราอยู่แล้วนะคะมีพื้นฐานให้เราอยู่ประมาณแบบค่าเริ่มต้นเนี่ยประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะข้อสามกำหนดรอบบัญชีรอบบัญชีอันนี้เวลาที่เราทำบัญชีทุกครั้งเราจะต้องมีการกำหนดรอบบัญชีของเรานะเพราะว่าเห็นไหมคะ Express ให้เราทำบัญชีได้สองปีพอปีหน้าเราก็ต้องสร้างห้องใหม่ปิดประมวลผลนะคะอย่าเพิ่งงงเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกทีนึงทีนี้เวลาเราทำบัญชีทุกครั้งเช่นสมมติตอนนี้เราอยู่ปีหกสามแล้วเราจะกลับไปทำบัญชีของปีหกสองคือเป็นครั้งแรกเลยที่ใช้งานแต่ว่าจะไปเอาเอกสารบัญชีปีหกสองมาบันทึกเราก็ต้องกดแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนรอบบัญชีเนี่ยจากหกสามเป็นหกสองจากนั้นก็กดเซฟนะคะระบบจะให้เรายืนยันก็กดตกลงรอบบัญชีของเราก็จะเป็นปีหกสองฉะนั้นเวลาที่เราบันทึกบัญชีอะไรไปก็ตามเนี่ยมันก็จะจำว่าเป็นของหกสองแล้วก็เรียกรายงานมาให้เราได้อย่างถูกต้องนะคะฉะนั้นถ้าสมมติเราไม่แก้ไขรอบบัญชีให้ถูกต้องตรงตามที่เราบันทึกบัญชีเนี่ยเวลาที่เราเรียกดูรายงานต่างๆมันก็จะเพี้ยนไปด้วยแต่ห้ามลักไก่นะสมมุติว่าปีนี้คือไม่เคยปิดประมวลผลเลยมีนะเคสแบบปิดประมวลผลไม่เป็นอ่ะ Express ที่ฉันใช้สองปีอ่ะฉันแก้เป็นหกสี่เลยคือเดิมเนี่ยมันใช้ได้หกสอง หกสามใช่ไหมพอจะขึ้นปีหกสี่ระบบจะล็อกไม่ให้บันทึกนะคะเพราะว่าคุณต้องปิดประมวลผลฉันก็แก้เป็นหกสี่เลยแต่อะไรคะก็บันทึกซื้อขายรับจ่ายได้นะแต่เวลาเรียกดูรายงานการแบบเรียกดูงบทดลองต่างๆทุกอย่างมันจะเพี้ยนไปหมดเลยเพราะว่าเราไม่เคยปิดประมวลผลของเก่าเลยนะคะอ่ะนี่ขออนุญาตแก้กลับไปเป็นของเดิมเนาะหกสามจากนั้นกดเซฟแล้วก็กดตกลงนะคะอืมมีอะไรคะข้อสี่การกำหนดเลขที่เอกสาร การกำหนดเลขที่เอกสารเนี่ยคือการแบบ กำหนดปกติเนี่ย เวลาที่เราพิมพ์หัวข้อตรงนี้มันก็คือหัวข้อที่เราเนี่ยบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายตรงนี้นี่แหละ มันคือการกำหนดเลขที่เอกสารที่ว่าจะขึ้นต้นด้วยอะไรนะคะ อย่างสมมติซื้อสดเนี่ยจะขึ้นต้นด้วย เอช พี ขายสดก็จะเป็น เอช เอส นะคะ ขายเชื่อก็จะเป็น ไอ วี แต่ว่าเวลาที่เราบันทึกเอกสารเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะ คลิก new เข้าไป เห็นไหมคะ เปิดให้ดูคู่กันนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วย ศูนย์ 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 สมมติว่าขออนุญาตไปที่ โอ อี ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วย ศูนย์ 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 แต่ว่าเวลาที่พี่บันทึกบัญชี หกสามศูนย์สอง ลงไปเนี่ย คือเลี้ยงแต่ปีเดือนแล้วก็ลำดับนะ อันนี้คือการที่พี่เนี่ย คีย์อินมือเข้าไปเอง คีย์อินมือหมายความว่ายังไงคะ เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวทำให้ดูเนาะ ก็กดสร้างกระดาษ แล้วก็ enter นะคะ จากนั้นก็พิมพ์ หกสองศูนย์ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย คีย์มือเข้าไปเอง ถามว่าเราจะมาตั้งตรงนี้ได้ไหม ก็ได้นะ ถ้าสมมติเรา double click ลงไป ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหม เราก็แก้ตรงนี้จากเป็น หกสอง ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ ต่อไปมันก็จะเป็น หกสามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ให้เราอัตโนมัติ เพียงแต่พอเราทำเดือนสี่ใช่ไหม เราต้องกลับมาแก้อันเนี้ยให้เป็นหกอ๋อขอโทษผิดปีละหกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ พอเป็นเดือนสี่ใช่ไหม เราก็ต้องเป็นกลับมาแก้ตรงเนี้ยให้มันเป็นหกสามศูนย์สี่ อย่างเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นละมันจะไม่ได้จำให้เรา ตลอดไป มันเหมือนช่วงเดือนเราจะต้องมาเปลี่ยน นอกจากว่าเราจะตั้งเป็น หกสามศูนย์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 หนึ่ง ไปเลย อย่างเงี้ย แล้วฉันก็จะใช้ หกสาม ตลอดโดยฉันไม่เปลี่ยน อย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่วิธีบันทึกของพี่ก็คือ พี่อยากจะแบบ เรียงแบบปีแล้วก็เดือนแล้วก็ลำดับเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อเดือนนี้เอกสารเราบันทึกบัญชีไปแล้วกี่ใบนะคะอ่ะขออนุญาตปิดลงไป อันนี้ก็คือใช้กรณีที่เราเนี่ยเปลี่ยนกำหนดเลขที่เอกสารกับสองก็คือเห็นไหมคะพี่จะมีแท็บตรงนี้ อ่ะไปที่ซื้อนะคะแล้วก็ข้อห้าจะมีแท็บสองแท็บบอกเลยว่าเดิมของ Express จะไม่มีให้ Express ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย อันเดียวไม่มีชี้มาข้างๆ ถามว่าถ้าอยากได้เพิ่มทำยังไง สร้างเพิ่มนะคะ สร้างเพิ่มอ่ะเดี๋ยวลองดูวิธีการสร้างกันนะคะ มาเรากลับมาดูวิธีการเพิ่มกันนะคะ เราก็จะไปดูที่นี่เลย เริ่มระบบ แล้วก็ข้อสี่ นะคะ การกำหนดเลขที่เอกสาร ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็ไปหา โอ อี โอ อี ของเราตรงนี้คือค่าใช้จ่ายอื่นๆ นะคะ ไปที่ซื้อนะ แล้วก็ โอ อี เห็นไหมมันมีสองแท็บ สองแท็บนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดไปก่อนละกันเนาะ ปิดแล้วก็เข้าใหม่ เกิดอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่อัง อ่ะ เอาใหม่ บี ไอ ที เก้า อ่ะ อ่ะ หายไปละ อ่ะ เห็นไหมคะ ปกติมันจะมีให้เราแถวเดียว แต่พี่อยากได้สองแถวแบบเนี้ย อ่ะ ของพี่หายไปแล้ว ของพี่หายไปแล้วอ่ะ ของพี่หายไปไหนอ่ะ กลับมาที่ห้องเราเหมือนเดิมนะ อ่ะ โอ อี โอ อี อันนี้ อ่ะ ทันไหม ก็คือเจอ โอ อี ใช่ไหม ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วพี่ก็จะเปลี่ยนจาก โอ อี เนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายที่มี แวต พี่ก็เพิ่ม เพิ่ม แวต เข้าไป แล้วพี่ก็กดตกลง แต่ว่าตรงที่ผูกบัญชีตรงเนี้ย ไม่จำเป็นต้องไปแก้อะไรมันนะ เพราะว่า Express เขาจะผูกไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ เราก็กดตกลงปึ๊บ แล้วพี่บอกว่าพี่อยากได้ค่าใช้จ่ายอื่นๆตรงเนี้ย ค่าใช้จ่ายอื่นๆตรงนี้ก็คือค่าใช้จ่ายอันนี้นะ ให้มันมีสองแท็บแบบ no แวต ด้วย พี่ก็ห้ามดับเบิลคลิกนะ ดับเบิลคลิกคือการแก้ไข ให้เรากดที่กระดาษสีขาวตรงนี้นะคะ เพิ่มข้อมูล มันจะขึ้นมาเป็นฐานเก่าให้ พี่ก็แก้จาก แวต เป็น no แวต นะคะ แล้วก็สร้างเลขที่เอกสารตรงนี้ขึ้นมาเองก็คือกำหนดขึ้นมาเองอะสมมติ โอ ซี ใช่ไหม ก็กดพิมพ์ โอ ซี อย่างเงี้ย แล้วก็กดตกลง เห็นไหมคะ มันก็จะมีสองอัน แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่มานะ มันยังไม่มาสองแท็บ จนกว่าพี่จะต้อง เอ่อ พี่ออกไปก่อนแล้วกันเนาะ สมมติว่าพี่ปิด ปิดแล้วพี่เข้าใหม่ ง่ายที่สุด เข้าใหม่ปุ๊บ แล้วก็กลับไปห้องของตัวเองเนาะ เห็นไหมมาสองแท็บแล้ว อันนี้พี่อังทำอยู่ในห้องเทสนะ สร้าง สร้างสองแท็บเรียบร้อยนะคะ สร้างสองแท็บเรียบร้อยแล้ว อ่ะ จบในหัวข้อของการกำหนดเลขที่เอกสารตรงนี้นะคะ ข้อห้าการเชื่อมต่อบัญชีนี่ก็คือการสั่งให้ระบบลงบัญชีใหม่ นั้นเวลาที่เราทำอะไรกับระบบ Express ถ้ามันรวนมันเอ๋อ แนะนำว่าไม่ควรจะสั่งให้มันลงบัญชีใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเรามีการแก้ไขอะไรที่ จี แอล เนี่ย มันจะกลับมาเป็นเด้งมาเป็นข้อมูลเดิมเหมือนเดิม ถ้าเราจะสั่งให้มันลงบัญชีใหม่เนี่ย เราต้องมีการมั่นใจแล้วว่าทุกอย่างที่เราบันทึกบัญชีไปเนี่ย เราไม่เคยไปลักไก่แก้ไขอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูปุ๊บ การสั่งระบบลงบัญชีใหม่เนี่ย สามารถเลือกได้ว่าจะให้ลงบัญชีใหม่ จากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ระบบไหนบ้างนะคะ การลักไก่คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู ลักไก่ อันนี้เป็นห้องเก่าเนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนห้องแล้วกันเนาะ เป็นห้องตัวอย่างนะคะ อ่ะ ลักไข่คือการแบบนี้ สมมติว่าเดิมเนี่ยพอบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาไปดู จี แอล นะ ดูที่อันสุดท้ายกดลงไปปุ๊บ เห็นไหม เขาจะผูกเดบิตเครดิต การลักไก่ก็คือพี่บอกว่าเฮ้ยจ่ายเป็นแบงก์อ่ะ พี่ก็ไปเลือกที่รหัสบัญชีตรงเนี้ย แล้วพี่ก็ไปเลือกเป็นแบงก์ แล้วพี่ก็กด save เนี่ย นี่คือการลักไก่นะ ถ้าสมมติว่าระบบเนี่ยมีการสั่งลงบัญชีใหม่ มันจะกลับมาเป็นเงินสดเหมือนเดิม มันจะไม่ผูกเป็นแบงก์ให้นะคะ ฉะนั้นเราก็ห้ามลักไก่นะ ถ้าเราลักไก่ มันอาจจะรวนได้ อ่ะ นี่คือเรียกว่าลักไก่ กลับมาที่ระบบของเรานะ สั่งลงบัญชีใหม่นะคะ เลือกแต่ละหัวข้อก็ได้ ถ้าเราตรวจพบแล้วว่า คือบางครั้งอ่ะ พี่ก็เคยเจอนะว่าเวลาที่เราบันทึกบัญชี Express อะไรไป บางทีมันวิ่งไปอยู่บัญชีพัก หรือแบบเราตรวจสอบแล้วว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้บันทึกบัญชีผิดนะ แต่ว่าบางทีข้อมูลมันเยอะอ่ะ เราจะแบบไปนั่งตรวจสอบทีละรายการเนี่ยก็ตาเหลือก เราอยากสั่งให้มันลงบัญชีใหม่อ่ะ เราก็เลือกเฉพาะหัวข้อที่เราต้องการก็ได้เนี่ย หัวข้อไหนที่เราต้องการอ่ะ เราก็เอาออกไป ให้ไม่ให้เหลือเฉพาะตัวที่เราต้องการอย่างเงี้ย มันก็จะทำการสั่งลงบัญชีให้เราใหม่นะ ระบบจะสั่งลงบัญชีให้เราใหม่เฉพาะหัวข้อที่เราติ๊ก แล้วเราก็กดตกลงเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ กดออกไปก่อนเนาะ อ่ะ ยังอยู่ที่เริ่มระบบนะ ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ไม่ต้องตั้ง อ่ะ ข้อเจ็ด การกำหนดรหัสแผนก รหัสแผนกเนี่ยใช้สำหรับ เอ่อ เกี่ยวกับมีหลายฝ่ายกับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกอย่างเช่น โครงการรับเหมาก่อสร้าง หรือคนที่ทำบันทึกบัญชี Express แล้วมีโปรเจกต์ต่างๆ อยากรู้ในเรื่องของแผนกต่างๆว่าต้นทุนอย่างเงี้ยโปรเจกต์ไหน อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นก่อสร้าง ก่อสร้างที่แจ้งวัฒนะอย่างเงี้ย เราก็ต้องกำหนดแผนกตรงนี้ของเรามาว่าเป็นแจ้งวัฒนะ ชื่อย่อแจ้งวัฒนะนะคะ กำหนดแผนกขึ้นมาตามตัวอย่างเลย เพื่อที่ว่าเวลาที่เราบันทึกค่าใช้จ่ายอะไรไปก็ตามเนี่ยนะคะ ใครไม่ทันนะ พี่เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายแวตนะคะ อันเนี้ยตรงนี้มันจะมีหัวแผนก เวลาที่เราบันทึกเราสามารถเลือกแผนกขึ้นมาได้ เพิ่มที่ตรงนี้ก็ได้นะ เพิ่มได้สองที่นะคะ จะมาเพิ่มที่ตรงหน้าหัวข้อตรงนี้ หรือเราจะมากำหนดตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้ตอนที่เราเริ่มระบบแล้วก็กำหนดแผนกนะคะ อันนี้ใช้สำหรับการแยกแผนก แยกโปรเจกต์ อ่ะ ก็ข้อแปด การกำหนดบริษัทใหม่ก็คือการสร้างบริษัทใหม่ที่เราเนี่ยทำกันแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ข้ามไปเนาะ เพราะว่าเราทำกันแล้ว อ่ะ รายการข้อความตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไร Express เขามีเป็นพื้นฐานให้เราอยู่แล้วนะคะ ข้อ A ล็อกงวด ล็อกงวดเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยมีการแบบ ฉันตรวจสอบหมดแล้ว ฉันบันทึกบัญชีหมดแล้ว ใครห้ามมาแก้ของฉันนะ ฉะนั้นเราต้องกดติ๊กลงไปตรงเนี้ย แล้วก็กด save ถ้าสมมติว่ามีใครมาจะบันทึกในรอบมกราหกสามเนี่ย เขาจะบันทึกไม่ได้ มันจะบอกว่าระบบเนี่ยมีการล็อกงวดแล้วก็ปิดงวดไปแล้วนะคะ ถ้าอยากแก้ไขต้องมากดปลดล็อกตรงนี้แล้วก็กด save นะคะ อันนี้คือการปลดล็อก ถ้าอยากล็อกก็ล็อกงวดตรงนี้นะคะ ก็คือไปที่เริ่มระบบแล้วก็ล็อกงวดบัญชี จบนะคะในหัวข้อเริ่มระบบค่ะ